สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสี วันนี้แม่ค้าก็จะมาลงในส่วนของไม้กระถางหกนิ้ว ทั้งหมดเป็นไม้กระถางหกนิ้วทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทั้งกระถางใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยทำการส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส นะคะ อัญญาบอนสีอยู่อำเภอชุมแพ เป็นสวนบอนสีที่อยู่โซนพื้นที่ภาคอีสาน คุณลูกค้าที่อยู่เหนือกลางอีสานรอต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วัน ในส่วนของคุณลูกค้าที่อยู่ภาคใต้พื้นที่ห่างไกล อาจจะรวมไปจนถึงเขตท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวนะคะ รบกวนรอต้นไม้ตั้งแต่ สามถึงห้า วัน นานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้งไปก็แจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสีได้เลย เราจะทำการติดตามทวงถามในเรื่องของสถานะการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วน คุณลูกค้าสนใจไม้รายการไหนกระถางไหนก็จดชื่อจดราคานะคะ แจ้งกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์ กรณีอยากทำความรู้จักเพิ่มเติมนะคะ อัญญาบอนสีในส่วนของ Facebook ก็จะเป็นบ้านสวนอัญญา TikTok ก็จะเป็นบ้านสวนอัญญาเช่นกัน Facebook นะคะ หรือว่า TikTok เนี่ยเป็นการอัปเดตสถานะนะคะ อันนั้นเข้าไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกันได้ แต่ในกรณีทางช่องแชทแม่ค้าอาจจะไปลงนะคะ อัปเดตเนาะ แต่ว่าไม่ได้ไปเปิดในส่วนของข้อความหรือว่า inbox ต่างๆนะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วสุดๆก็คือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือว่าจะทัก ไลน์ แอดไลน์นะคะ พูดคุยตรงนี้สะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งกว่า ก่อนการไปดูหน้าไม้กรณีไม้กระถางหกนิ้วแม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งจะเป็นแบบเหมาเหมานะคะ จะทำการสั่งซื้อกี่กระถาง จะสะดวกแบบโอน หรือว่าจะสะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง มีค่าจัดส่งเหมาเหมาที่ ห้าสิบ บาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม สั่งซื้อมากน้อยแค่ไหน เราจะส่งให้ทั่วประเทศนะคะ หนึ่งกระถาง สองกระถาง สิบกระถาง เราก็จะส่งให้กับคุณลูกค้า ในส่วนของคลิปก่อนหน้าแม่ค้ามีลงโปรเคลียร์ตู้ให้ที่เป็นลูกไม้ ลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดของบอนสีกระถางสี่นิ้ว ทำการเขย่าดินห่อตุ้ม ส่วนนั้นคุณลูกค้าจะทำการสั่งซื้อนะคะ ไม้ห่อตุ้มเขย่าดินบวกเพิ่มไปนะคะ ในชุดของไม้กระถางหกนิ้วก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน ไปดูรายละเอียดหน้าไม้ที่แม่ค้านำมาเสนอกันก่อนเลยจ้ะ เปิดกันที่กระถางแรกนะคะ กระถางหกนิ้ว ด้านบนเป็นหน้าไม้เป็นภาพรวมนะคะ ด้านข้างจะเป็นไซส์แล้วก็เป็นขนาด กระถางนี้เป็นพญานาคราช ให้ดูฟอร์มนะคะ กระถางนี้มีอยู่สองต้นเนาะ อันนี้จะเป็นต้นที่สองนะคะ นี่ต้นแรก พญานาคราชกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งเช่นกันนะคะจะเป็นในส่วนของฤาษีโกนธัญญะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะกัดสีเต็มที่เขาจะมีพื้นใบเป็นสีขาวนะคะก็จะมีขอบขอบสีแดงนะคะหรือว่าสะดือแดงๆปะปนกันไปนะคะเขาก็จะมีเอกลักษณ์สวยไปอีกรูปแบบนะคะ ฤาษีโกนธัญญะแม่ค้าให้ที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบเช่นกันนะคะเป็นในส่วนของโทนสีแดงโตเต็มที่โตเต็มวัยทรงใบเขาจะเปลี่ยนนะคะ นี่อันนี้เป็นกาบแบบนี้เนาะแต่พอเวลาโตเต็มวัยนะคะใบเขาเริ่มแฉก ใบนี้เริ่มแฉกแล้วนะคะเขาจะมีสองแฉกออกด้านข้างนะคะสีจะแดงสดแล้วก็แดงเข้มตัดกับขอบสีเขียวลักษณะใบเขาจะคล้ายๆลูกไฟนะคะเขาจะเริ่มมีสองแฉก เดี๋ยวแม่ค้า อธิบายให้เห็นนะคะอันนี้คือแฉกที่หนึ่งที่เริ่มออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวสักพักฝั่งนี้ก็จะเริ่มนะคะแฉกเป็นเหมือนฝั่งนี้เลยเขาจะเหมือนเป็นลูกไฟสามลูกนะคะในส่วนของใบเขา โทนสีจะแดงแล้วก็เข้ม นะคะ สีสมบูรณ์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นบอนกาบมีแข้งโทนสีชมพูยิ่งโตเต็มที่นะคะสีชมพูแบบนี้เขาจะกัดกระจายทั่วใบ จะตัดกับเส้นกระดูกสีเขียวเข้มๆนะคะกระดูกเขาจะคมแล้วก็ชัดขึ้น กระถางนี้ยังไม่มีชื่อนะคะเป็นลูกไม้กาบชมพูให้ดูภาพรวมนะคะให้ดูไซส์ กาบเขาจะเหนียวแน่นมากๆนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ มาต่อกันที่บอนกาบกระถางนี้นะคะเป็นพญามุจลิน กัดสีกัดลายมาแล้วเส้นกระดูกเขาจะสวยมากนะคะนี่เลย โทนสีจะออกเป็นสีแดงอมชมพูยิ่งโตจะยิ่งสวยให้ดูไซส์ให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวม กระถางหกนิ้วนะคะนี่เลยทำการจัดส่งให้ทั้งกระถาง พญามุจลินกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ เปิดคลิปกันนะคะต้นต้นคลิปนี้จะเป็นบอนกาบทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ให้ดูภาพรวม ให้ดูเฉดสีให้ดูทรงใบ เป็นในส่วนของเจ้ากรุงอังวะนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเนาะ เจ้ากรุงอังวะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้า ในส่วนของกระถางนี้นะคะ เป็นเจ้ากรุงอังวะเช่นกัน เป็นในส่วนของกระถางที่สองนะคะ เอาที่คุณลูกค้าชื่นชอบ เอาที่คุณลูกค้าถูกใจ มีเจ้ากรุงอังวะมาแบ่งสองกระถาง กระถางแรกนะคะ ผ่านไปเมื่อสักครู่เนาะ อันนี้เป็นกระถางที่สอง เจ้ากรุงอังวะให้ดูภาพรวม กระถางที่สองเนี่ยแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้เป็นมณีเมขลา นะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด ให้ดูความมีความป้ายเขียวไปให้นะคะ ในส่วนของใบนี้เนาะ ใบอื่นก็อาจจะมีหลุดไปนะคะ แต่กรณีที่เขามีเชื้ออยู่แล้ว เดี๋ยวยังไงการผ่าไล่นะคะ ผ่าไล่หัวของเขาหรือว่าการให้หน่อก็อาจจะมีนะคะ ป้ายขึ้นมา บางทีการให้ลูกจะสวยกว่าแม่นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้เยอะมากๆ มณีเมขลานะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาดูไม้เก่าไม้โบราณกระถางนี้นะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้ว แม่ค้าให้ดูโทนสี มีหน่อมาแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ ขออนุญาตนะคะ น่าจะมีสองหน่อ อันนี้หน่อที่หนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหน่อที่สอง อ๋อ เดี๋ยวนะคะ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามนะคะ มีสี่ กระถางนี้มีทั้งหมดสี่ต้นนะคะ เก๋อจันกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา ให้ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะ แม่ค้าให้ดูไซส์ต้นโตมาก ใบดกนะคะ ให้ดูโทนสีแล้วก็ทรงใบ ให้ดูขนาด กระถางหกนิ้วจัดทรงให้ทั้งกระถาง ธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วหน้านี้กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา ให้ที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ มาดูในส่วนของกระถางนี้นะคะ จะเป็นตุ๊กแกก้านดำ อี พี นี้แม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถาง ให้ดูหน้าไม้นะคะ กัดสีกัดลายมาแล้ว โทนสีจุดเขานะคะ เริ่มเด่นเริ่มชัดขึ้นมาแล้วเนาะ ให้ดูไซส์รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะ ให้ดูขนาดเนาะ ตุ๊กแกกระถางนี้กระถางที่หนึ่ง แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นกระถางที่สองนะคะ ให้ดูภาพรวม ให้ดูไซส์ ต้นโตมากแล้วเช่นกันนะคะ ตุ๊กแกกระถางที่สอง แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของสิริโชคนะคะ ให้ดูโทนสี ให้ดูเส้นกระดูก ให้ดูไซส์ ใบดกใบแข็งใบหนาสิริโชคกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะกระถางนี้นะคะเป็นบอนป้ายป้ายสวยทุกใบให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ เป็นรัศมีเงิน ให้ดูทรงใบนะคะ ป้ายสวยทุกใบหลอดใหม่ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของรัศมีเงิน แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นพรหมพิมานนะคะเป็นบอนป้ายเช่นกัน ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ต้นโตมากๆพรหมพิมานกระถางนี้มีรัศมีเงินนะคะก็ต้องมีพรหมพิมานเนาะคู่กันนะคะเขาเป็นไม้ที่สวยลักษณะเฉดสีทรงใบนะคะความป้ายก็แตกต่างกันไปด้วย พรหมพิมานกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะเป็นในส่วนของเจ้าพระยานาหมื่น แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูไซส์ที่สำคัญเขามีหน่อมาแล้ว ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด เจ้าพระยานาหมื่นกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมนะคะใบกลมๆโทนสีเข้มๆให้ดูไซส์ให้ดูขนาดกระถางหกนิ้วทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทั้งกระถาง เป็นในส่วนของเรียกทรัพย์ ชื่อดีมากๆเรียกทรัพย์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาต่อกันที่กระถางนี้เป็นมณีสัตบรรณนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ให้ดูขนาดนะคะต้นโต เปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางได้แล้วนะคะให้ดูความด่าง มณีสัตบรรณกระถางนี้แม่ค้าให้ที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของ นะคะ ดารานพรัตน์เนาะกรณีนะคะผ่าแล้วเขายัง ไม่เปิดด่างไม่เปิดป้ายหรือว่าผ่าแล้วแผลงเราจะเรียกว่าทิพวารีให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะดูชัดๆเขาจะมีเหลือบๆนะคะ มีเหลือบๆป้ายเขียว ฝากพิจารณาหน้าไม้นะคะที่ทางแม่ค้านำเสนอ ทิพวารีนะคะกระถางนี้ แม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นในส่วนของซับอัมพรนะคะชื่อดีมากๆบอนฟอร์มพุ่มเตี้ยไม่ยืดไม่โยงไม่สูงใบเขาจะหนาแล้วก็ดก นะคะ ต้นเดียวนะคะ แต่ใบเขาเยอะมากๆ ฟูล้นกระถางหกนิ้วที่สำคัญนะคะ เขาเป็นบอนที่ทิ้งใบค่อนข้างที่จะช้านะคะ เป็นบอนที่ห่วงใบ ทรงใบเขาจะสวย ให้ดูภาพรวมประมาณนี้ ซับอัมพรแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สำหรับกระถางนี้จะเป็นอสงไขยนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูความป้าย โทนสีนะคะ สีแดงเข้มๆเริ่มมาแล้วเนาะ มีความป้ายเขียวๆแบบนี้นะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ให้ดูภาพรวม อสงไขยกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นนางรากสดเทวีนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ป้ายสวยมาก ให้ดูใบนี้นะคะ ใบมันใบเงา ให้ดูแต่ละใบ ที่สำคัญนะคะ ให้หน่อมาแล้วหน่อสวยมาก ให้ดูไซส์ ต้นโตมากๆนะคะ ภาพรวมเนาะ นางรากสดเทวีกระถางนี้ มีหน่อมาแล้ว กระถางนี้เป็นในส่วนของเจ้าจักรพรรดินะคะ แม่ค้าให้ดูความด่าง หน้าสวยมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีลูกแล้วลูกเขาก็สวยมากๆด้วยเช่นกันนะคะ เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ ให้ดูความโต จริงแล้วเขาไม่ได้ไอ้นั้นนะคะ คือจริงๆแล้วคือเขาโตมากนะคะ ฟูล้นกระถางแม่ค้าขออนุญาตรวบ รวบให้เห็นหน้าไม้นะคะ ให้ดูความด่างของเขาเนาะ หน้าไม้สวยมากนะคะ ในส่วนของเจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ แม่ค้าขอที่ราคา ขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาดูรัตนรุ่งโรจน์กระถางนี้นะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวมกันก่อนดีกว่า เนื่องจากว่าต้นเขาโตมากนะคะ ให้ดูภาพรวม ให้ดูความด่าง ให้ดูความด่างนะคะ ที่สำคัญเขามีหน่อมาแล้วสองหน่อ อันนี้หลอดใหม่ หลอดใหม่นี่เห็นความด่างเหลืองนะคะ ประมาณนี้เนาะ รัตนรุ่งโรจน์กระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ราคาให้พิเศษนะคะ ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเวทมรกตนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความด่าง หน้าไม้ประมาณนี้ ให้ดูความแน่นของเขานะคะ แน่นๆเป็นกอกอแบบนี้เลย มีหน่อมาแล้วนะคะ เวทมรกตกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นพรเจ้าสัวหน้าแดงนะคะแม่ค้าให้ดูความด่าง ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเนาะ ความแดงเริ่มชัดมาแล้วนะคะเริ่มชัดเริ่มเข้มมาแล้วเนาะ พรเจ้าสัวหน้าแดงกระถางนี้แม่ค้าให้พิเศษขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเสตามาลามาศนะคะเสตามาลามาศเนี่ยเขาจะเป็นบอนป้ายขาว เสตามาลามาศเขาจะเป็นบอนด่างขาวแล้วก็ด่างเหลืองนะคะ มีหน่อมาแล้ว มีหน่อมาแล้วนะคะอันนี้คือหน่อเขาเหลืองมา ใบนี้ด่าง ให้ดูภาพรวมนะคะเป็นบอนที่เวลาโตเต็มที่นะคะความด่างเขาจะชัดแล้วก็เข้มขึ้นไหมคะมองว่าเขาสวยสบายตามากๆนะคะ มีทั้งด่างขาวแล้วก็ด่างเหลืองเนาะเสตามาลามาศกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นมงคลปฐมนะคะแม่ค้าให้ดูภาพรวมกันก่อนให้ดูไซส์ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะให้ดูความด่าง หลอดใหม่มาเหลืองมาแล้วนะคะ ให้ดูหน้าไม้ มงคลปฐมกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของราหูอมจันทร์นะคะให้ดูหน้าไม้เนาะ ให้ดูการกัดสีกัดลาย เส้นกระดูกกัดสีมาแล้วนะคะแม่ค้าให้ดูไซส์ ต้นโตมากๆราหูอมจันทร์กระถางนี้ ให้ดูนะคะ แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะกระถางนี้เป็นเมืองอุดรนะคะเป็นบอนใบกลม ทรงโตให้ดูความด่าง มีความด่างนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด เมืองอุดรแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นปลาบูทองเป็นบอนเก่านะคะให้ดูการกัดสีการกัดลายทรงใบสีของเขา มีหน่อมาแล้วนะคะหนึ่งหน่อสองหน่อ ถ้าแม่ค้านับน่าจะราวๆนะคะสองถึงสามหน่อประมาณนี้นะคะให้ดูไซส์เนาะ ปลาบูทองกระถางนี้ แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสาลิกาลิ้นทองแม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะมีสองต้น ในหนึ่งกระถาง ใบจะดกมากๆนะคะเป็นโทนพาสเทลชมพูอมม่วง สาลิกาลิ้นทองกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นในส่วนของพรพระร่วงแม่ค้าให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเป็นบอนโทนสี น้ำตาลนะคะกระดูกดำมีจุดชมพูกระจายทั่วใบแบบนี้ใบจะมันแล้วก็เงามากๆให้ดูไซส์ พรพระร่วงกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเทพนาคานะคะเป็นบอนกาบมีแข้งให้ดูความด่างเป็นริ้วๆนะคะ โตขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นเส้น นะคะมีการไล่สลับเฉดสีเป็นรุ้งๆเนาะสวยมากนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเทพนาคากระถางนี้น่าสวยแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้นะคะเป็นในส่วนของบางใหญ่ ต้นโตมากแม่ค้ายื้อสุดแขนให้ดูโทนสีนะคะโตเต็มที่โตเต็มวัยสีแดงๆแบบนี้จะยิ่งเข้มแล้วก็กระจายทั่วใบ มีหน่อมาแล้วด้านล่างนะคะให้ดูขนาดเนาะให้ดูความโต บางใหญ่กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นหนุมานประสานกายสายลุ้นนะคะกรณีที่สายลุ้นเขาจะเป็นโทนสีชมพูหวานๆใบมันเงาเลี้ยงนอกตู้เนี่ยใบเขาจะยิ่งสด หนึ่งกระถางนะคะแม่ค้านับดูน่าจะมีราวๆ สามต้น หนุมานประสานกายสายลุ้นกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสีกาญจนาภิเษกนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูด้านล่างนะคะน่าจะมีหน่อมาแล้วสองหน่อ นะคะบางทีถ้าแม่ค้านับผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ เท่าที่ดูเนาะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสองหน่อที่กำลังเริ่มแตกขึ้นมา สีกาญจนาภิเษกกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเพชรจอมทองนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด ให้ดูภาพรวมนะคะ เพชรจอมทองกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเศรษฐีเมืองขอนนะคะให้ดูภาพรวมให้ดูหน้าไม้ โทนสีทรงใบนะคะที่สำคัญเขามีหน่อมาแล้ว แม่ค้าขอดูนะคะ มีหน่อมาแล้วนะคะ กระถางนี้นับรวมกันก็จะได้สามต้นเนาะ เศรษฐีเมืองขอนกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเพชรจรัสแสงนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวม ที่สำคัญเขามีหน่อมาแล้วนะคะอันนี้คือหน่อของเขาที่อยู่ด้านล่างเนาะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด เพชรจรัสแสงกระถางนี้แม่ค้าให้ที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะแม่ค้าขออนุญาตรวบให้เห็นหน้าไม้เนาะเป็นในส่วนของ ศิลาเพชรนะคะกัดสีชมพู หวานหวานเข้มๆมาแล้วนะคะเนื่องจากว่าบางที ต้นโตมากยกนะคะยกกระถางก็อาจจะเห็นหน้าไม้ไม่ละเอียดแม่ค้าจะขออนุญาตรวบนะคะรวบให้ดู หน้าไม้ประมาณนี้ ศิลาเพชรกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้เป็นปราดเมืองขอนนะคะโทนสีชมพูพาสเทล ให้ดูภาพรวมนะคะให้ดูหน่อของเขาด้านล่าง หน่อมาเยอะแล้วนะคะ ปาดเมืองขอนกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมนะคะเป็นในส่วนของ มงคลมณีแม่ค้าให้ดูใบใหม่ ด่างมาแบบนี้เลย นะคะ มีสองต้นหัวโตแล้วนะคะเนื่องจากว่าเขาให้ดอกมาแล้วแบบนี้เลยดอกนี้อาจจะไม่สมบูรณ์นะคะคุณลูกค้ารับไปก็เด็ดทิ้งหักทิ้งไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจะให้ดอกใหม่มาเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางเปลี่ยนดินเปลี่ยนบ้านให้เขานะคะเขาจะโตเร็วแล้วก็ให้หน่อคุณลูกค้ารับไปก็บางทีอยากผ่าหัวนะคะก็สามารถนำไปผ่าหัวทำจำนวนได้เลยนะคะให้ดู หน้าไม้ประมาณนี้ มงคลมณีกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะ ให้ที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ ขอปิดท้ายกันนะคะด้วยบอนใบ บอนใบไผ่โทนสีแดงนะคะใบริ้วๆราว ความยาวนะคะคล้ายกับริบบิ้นเลยนะคะ ด้านบน นะคะหนึ่งอีกหนึ่งต้นนะคะเป็นในส่วนของ บอนใบไผ่มีสะโพกเนาะเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะแม่ค้าเห็นว่าโทนสีเขาแดงเข้ม กัดสีกัดลายมาแล้วน่าจะสวยนะคะ ประมาณนี้น่าจะมี อ๋ออีกต้นนะคะอีกต้นจะเป็นบอนใบไผ่ยาวเรียวนะคะแบบนี้เลย มีโทนสีเขียวเข้มขอบแดงอันนี้ใบยาวเรียวนะคะอีกต้นหนึ่งมีสะโพกเนาะแล้วก็อีกต้นหนึ่งเป็นบอนใบไผ่โทนสีแดงแบบนี้ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด กระถางนี้ปิดท้ายนะคะ อี พี เนาะขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะสำหรับ อี พี นี้แม่ค้าก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอนะคะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้โซนด้านหน้าที่แม่ค้าพามาเดินชมอยู่เป็นโซนตู้นะคะด้านหน้าของบ้านสวนอัญญาเนี่ยเขาจะเป็นตู้บอนสีทั้งหมดจะอยู่กระถางสี่นิ้วแล้วก็กระถางหกนิ้วแต่ว่าโซนด้านหลังที่แม่ค้าลง ในส่วนของไม้กระถางแปดนิ้วอันนั้นจะเป็นโซนไม้เลี้ยงนอกตู้ไม้ฟอร์มกอไม้สร้างหัวช่วงนี้เรามีสองโซนนะคะมีโซนบริเวณนี้เป็นโซนที่ อันนี้เป็นโซนที่หนึ่งนะคะแล้วด้านในเป็นโซนสอง เนาะและตอนนี้นะคะ เรามีเริ่มที่จะขยับไปฝั่งด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนู้น พอดีฝนตกเมื่อวานก็ไม่ได้ทำต่อนะคะ ขึ้นสแลนยกโครงไว้แล้ว ด้านนอกฝั่งนู้นจะเป็นโซนสามที่เราจะเอาไว้ใช้ทำในส่วนของไม้กระถางหกนิ้วทั้งหมดนะคะ โซนนั้นกำลังทำอยู่ แต่ด้วยฝนตกติดต่อกันมานะคะ ก็ยังทำต่อไม่ได้ เดี๋ยวยังไงเราจะเปิดผ้านะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ทะลุเข้าหากัน อันนั้นจะเป็นโซนสามที่เรากำลังขยายอยู่ ยังไงก็นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพ เจอกันใหม่กับอัญญาบอนสีได้ใน อี พี หน้า อี พี นี้สวัสดีจ้า